ข้อ สิบสอง เป็นเรื่องลำดับและอนุกรมนะครับ เน้นที่ลำดับเลขคณิตข้อนี้ไม่ยากมาดูกัน กำหนดให้ เอ เอ็น เป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต ถ้า เอ ยี่สิบแปด กำลังสอง ลบ เอ ยี่สิบห้า กำลังสอง เท่ากับ เก้าสิบหก <coughs> แล้ว เอ ยี่สิบเก้า กำลังสอง ลบ เอ ยี่สิบสี่ กำลังสอง มีค่าเท่ากับข้อใด โอเคครับ ก่อนอื่นนะ เรามาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ให้อันที่หนึ่ง นะฮะ ก็คือ เอ ยี่สิบแปด กำลังสอง กับ เอ ยี่สิบห้า นะ มันจะเป็นเลขที่ใกล้เคียงกันไม่มาก เพราะฉะนั้นครูก๊อบอาจจะขอเขียนอย่างนี้เนาะ อันนี้มัน ยี่สิบเก้า กับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมอ่ะ นี่คือ A เอาคู่แรกก่อน จริงๆแล้วมันคือ เอ ยี่สิบห้า เอ ยี่สิบหก เอ ยี่สิบเจ็ด เขียนเป็นอนุกรมให้ดูนะ แล้วก็ เอ ยี่สิบแปด ถูกไหม คู่แรกมันจะเริ่ม ยี่สิบห้า จบ ยี่สิบแปด อีกคู่หนึ่งมันเหมือนกับมันเริ่มที่ ยี่สิบสี่ ก็แปลว่ามันถอยมาทางซ้าย ถูกไหมฮะ แล้วก็เพิ่มไปทางขวาก็คือ เอ ยี่สิบเก้า นะครับ เราต้องสนใจอนุกรมนี้ มาดูตัวเลขกันนิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติเรามีอนุกรมอื่นๆ <coughs> ที่เป็นเลขคณิต อ่ะ ครูก๊อบยกตัวอย่างเช่น สองบวกสี่บวกหก บวกแปดบวกสิบบวกสิบสอง ยกตัวอย่างนะครับ ข้อสังเกตของอนุกรมเลขคณิตคือ ถ้าเราเอาข้างหน้าบวกกับข้างหลังอ่ะ มันจะได้ สิบสี่ ถูกไหม ถ้าเราเอาคู่ข้างในถัดเข้ามาบวกกัน มันก็จะได้เท่ากัน และมันจะเท่ากันทุกคู่ในซีรีส์เดียวกันที่เริ่มและจบในชุดเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิดมันเป็นลำดับเลขคณิต และเมื่อมาหาเป็นอนุกรมนั้นแปลว่า คู่นอกก็คือ เอ ยี่สิบสี่ บวก เอ ยี่สิบเก้า จะต้องเท่ากับ เอ ยี่สิบห้า บวก เอ ยี่สิบแปด ถูกไหม เนาะ นะฮะ แล้วจาก เอ ยี่สิบห้า ไปถึง เอ ยี่สิบแปด มันคือบวก D บวก D บวก D ถูกไหม นะฮะ ถ้าน้องๆวิเคราะห์จากความเป็น อนุกรมเลขคณิตนะนะครับ จาก ยี่สิบห้า ไปถึง ยี่สิบแปด มันบวก D จาก ยี่สิบสี่ ไป ยี่สิบห้า มันก็คือบวก D ทั้งนั้นแหละนะครับ อ่ะ อันนี้เลขมันไม่เยอะเราก็เลยพอที่จะเขียนแจกแจงมาดูอย่างนี้นะ โอเค เมื่อเราวิเคราะห์ได้ข้อมูลสมมุติว่า อ่า เอ ยี่สิบสี่ ถึง เอ ยี่สิบเก้า เนี่ยบวกกันคู่นอกเป็น K คู่ถัดมาก็ต้องเป็น K เหมือนกันแหละ นะฮะ พอเราเข้าใจหลักการแบบนี้นะ หลักการแบบนี้มาดูจากโจทย์นะฮะ เขาเอา เอ ยี่สิบ แปด กำลังสอง ลบกับ เอ ยี่สิบห้า กำลังสองนะครับ จากโจทย์ให้มานะ ซึ่งตัวนี้มีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก ถูกปะ นี่โจทย์ให้มานะ เราลองใช้สูตรของผลต่างกำลังสองนะครับ เพื่อกระจายออกมา มันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ดังนั้น ถ้าครูก๊อบเขียนเป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังก็ได้ใช่ไหม นะฮะ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังเท่ากับ เก้าสิบหก สังเกตเนาะ เอ ยี่สิบแปด ลบ เอ ยี่สิบห้า มันมีค่าเท่าไหร่ นะฮะ มันก็จะมีค่าเท่ากับนี่ฮะ เอ ยี่สิบแปด กับ เอ ยี่สิบห้า เมื่อเอามาลบกันมันจะต่างกัน สาม ดี เห็นไหม เนาะ เพราะว่ามันห่างกัน สาม ช่องของ D อ่ะนะครับ แสดงว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ สาม คูณกับ D แล้วก็ เอ ยี่สิบแปด บวกกับ เอ ยี่สิบห้า นะฮะ เท่ากับ เก้าสิบหก สมมุติว่านี้เป็นสมการหนึ่ง ถัดมานะครับน้องๆ เขาให้ เอ ยี่สิบเก้า ลบ เอ ยี่สิบสี่ มาด้วย แล้วถามว่าเท่าไหร่ ครูก๊อบก็บอกว่านะจากโจทย์เนาะ เอ ยี่สิบเก้ากำลังสอง ลบกับ เอ ยี่สิบสี่ กำลังสอง สมมุติว่ามันเท่ากับ S ละกันนะ เป็นผลบวกที่เราต้องการหา โอเคไหม ใช้สูตรผลต่างกำลังสองเหมือนเดิมนะครับ น้องๆลองกระจายมา เอ ยี่สิบเก้า ลบ เอ ยี่สิบสี่ เอ ยี่สิบเก้า บวก เอ ยี่สิบสี่ เท่ากับ S นะฮะ ซึ่งถ้าเราไปดูจากอนุกรม ยี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ มันคือเท่าไหร่ฮะ อ่า มันก็คือหมดนี้เลย ยี่สิบเก้า กับ ยี่สิบสี่ มันก็จะต่างกันเท่ากับจำนวนกี่ D ฮะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่างกัน ห้า ดี เนาะ ขวาสุดลบซ้ายสุด เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า ยี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ เนี่ย มันคือ ห้า ดี แล้วก็คูณกับ เอ ยี่สิบเก้า บวกกับ เอ ยี่สิบสี่ นะฮะ เท่ากับ S นะ ไม่ใช่เท่ากับ ศูนย์ อันนี้มันออโต้ นี่คือสมการที่สอง โอเคไหมฮะ เราอยากจะหา S เนาะ หา S ดังนั้นสมการที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ให้ดูชัดๆนะครับ แล้วก็สมการที่สองอยู่ตรงนี้ ดูนะครับ ครูก๊อบจะเอาสองสมการนี้มาแก้กัน วิธีการแก้ก็ง่ายมากเลย น้องๆก็จับสมการที่หนึ่ง ตั้ง หารด้วยสมการที่สอง นะฮะ ฝั่งซ้ายมันก็จะเป็น สาม ดี A ยี่สิบแปด บวกกับ A ยี่สิบห้า หารด้วย ห้า ดี แล้วก็ A ยี่สิบเก้า บวกกับ A ยี่สิบสี่ ส่วนทางขวามันก็จะเป็น เก้าสิบหก ส่วน S ทันไหม ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีเมื่อกี้เนี้ยน้องๆเห็นไหมว่า เวลาเราเอา หัวกับท้ายบวกกันน่ะยี่สิบสี่กับยี่สิบเก้าบวกกัน มันจะเท่ากับยี่สิบแปดบวกยี่สิบห้าจำได้ไหม เนื่องจากมันเป็นเลขคณิตนะมันเป็นอนุกรมเลขคณิต ดังนั้น สองก้อนนี้นะครับก็คือ ยี่สิบแปดบวกยี่สิบห้ากับยี่สิบเก้าบวกยี่สิบสี่ สองก้อนนี้มีค่าเท่ากันตัดกันได้ แล้วตัว d ก็ตัดตัว d ได้ครับสรุปก็คือทางซ้ายเหลือเศษสามส่วนห้า ทางขวาก็คือเก้าสิบหกส่วน s เราก็ย้ายข้างมาเป็น s เท่ากับ เก้าสิบหกคูณห้าส่วนด้วยสาม ก็คิดเลขเนาะ สาม สาม เก้า สาม สอง หกและคูณห้า นะครับก็เป็นเท่าไหร่อ่ะห้า สอง สิบ ทดหนึ่งเนาะห้า สามสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นผลบวกของ A ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า อะไรเนี่ย <laughs> นะครับกำลังสองเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบก็ ไปติ๊กคำตอบ นะฮะช้อยที่สามเสร็จแล้วครับ โอเคนะข้อนี้เนี่ยถ้าดูผิวเผินเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันยาก นะฮะแต่ถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐาน นะถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานของความเป็นอนุกรมเลขคณิตน่ะ เราเอามาใช้ให้เป็นว่าคู่นอกบวกกันจะเท่ากับคู่ในถัดเข้ามา มันก็จะหาข้อนี้ได้ไม่ยากนะครับโอเคเนาะลองพิจารณาลองซ้อมทำดูอีกสักครั้งหนึ่งจะได้เข้าใจ นะฮะคือโจทย์แบบนี้ถามว่าเคยออกไหม มันเคยออกในข้อสอบ onet นะฮะ ข้อสอบ onet ประมาณปีสี่ประมาณปีห้าสิบหรืออะไรประมาณนั้นไม่แน่ใจเป็นการพิจารณาว่าหัวบวกท้ายมันมีค่าเท่ากัน นะครับข้อครูก๊อบเรียกข้อนั้นว่าข้อสี่คู่ร้อย <laughs> สี่คู่ร้อยหมายถึงว่ามันบวกกันสี่คู่มันได้ร้อยหนึ่งแล้วก็เพิ่มหัวเพิ่มท้ายก็เป็น อ่าร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วอันนี้มันมาออกเป็นในคณิตหนึ่งก็เลยถือว่าเออถ้ามาทรงนี้ถือว่าไม่ยากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจสูตรผลบวกของเลขคณิตอันนี้ครูก๊อบไม่ได้ทวนอะไรมากก็ถือว่าไม่ยากน้องๆต้องไปทวนเรื่องลำดับและอนุกรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องลำดับเลขคณิตกับอนุกรมเลขคณิต ใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็เอามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับโอเคนะสำหรับข้อนี้ก็คงจบเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามแล้วก็รับชมกันอยู่ตลอดเป็นกำลังใจให้กันนะครับข้อนี้จบแล้วสวัสดีครับ